ต้นอ้อยที่เห็นในที่ดินแปลงนี้นับอายุได้กว่า 1 เดือนแล้ว และอีก 8 เดือนข้างหน้า ทั้งหมดจะสามารถตัดขายได้ และหากวันนั้นราคาอยู่ที่ 1,000 บาทต่อตัน ก็จะเป็นเงินไม่ต่ำกว่า 560,000 บาท แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะปัจจุบันที่ดินแปลงนี้ถูกเจ้าของโรงงานน้ำตาลยึดไปแล้ว หลังจากเจ้าของเป็นหนี้อยู่เกือบ 4 ล้านบาท เจ้าของที่ดินจึงกลายเป็นเพียงผู้เช่าที่ดินตัวเองปลูกอ้อย และส่งขายให้โรงงานเพื่อหักหนี้เท่านั้น
มันก็ทวีคูณขึ้นเรื่อย
และนี่คือเหตุผลที่นางเสาพลแสนหญิงวัย 73 ปี จึงต้องเดินทางจากบ้านที่จังหวัดกำแพงเพชรไปร่วมชุมนุมเรียกร้องความช่วยเหลือจากรัฐบาลอยู่ที่หน้ากระทรวงการคลัง
ปีที่แล้วเนี่ยเขามาประนอม หนี้ว่าให้โอนที่ให้เขา ดอกมันจะได้หยุดเขาว่างี้ เรามีเงินก็ไถ่คืนได้พวกลูกพวกพ่อเขาก็ว่าเอาอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเราก็ไม่มีปัญญาทำให้เขาถ้าดอกไม่หยุด
ยายเสาเล่าว่าก่อนหน้านี้ครอบครัวไม่มีหนี้สิน มีที่ดินทำกินอยู่ 56 ไร่เศษ แต่เริ่มจากไปกู้เงินจากสถาบันการเงินมาประมาณ 2 ล้านบาทเพื่อซื้อรถบรรทุก แทนที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขนส่งเอง กลับเป็นหนี้เพราะราคาอ้อยตกต่ำ และถูกซ้ำเติมด้วยปัญหาภัยแล้ง ผลผลิตจึงได้น้อยกว่าที่คิด
เท่าตัวหนึ่งถ้าเราขายตามราคาประเมินเราก็ไม่ได้
และเมื่อไม่สามารถชำระค่างวดและส่งดอกให้กับธนาคารได้ ด้วยกลัวว่าจะถูกยึดที่จึงตัดสินใจให้โรงงานน้ำตาลไปไถ่ถอนคืนมา แต่มีเงื่อนไขว่านอกจากหนี้ 2 ล้านบาทแล้ว ยังให้เงินลงทุนเพิ่ม และมีเงื่อนไขว่าอ้อยทั้งหมดต้องขายให้กับเจ้าหนี้เพียงผู้เดียวเท่านั้น
สัญญาเขาให้เช่าทำอ้อยไง แล้วก็ต้องทำอ้อยส่งเขา
เสียดายไหม
เสียดายเสียดายมากเพราะมันเป็นสมบัติของ พ่อแม่เนาะก็พยายามจะไถ่คืนแต่มันไม่รู้จะมีกำลังหรือเปล่า
ปัจจุบันลูกของยายเสายังคงทำไร่อ้อยในที่ดินเดิมของแม่ โดยโรงงานน้ำตาลคิดค่าเช่าปีละ 84,000 บาท เพื่อปลูกอ้อยส่งขายให้กับโรงงาน นำเงินที่ได้ไปชำระหนี้ที่ยอดจำนวนเงินที่โรงงานกำหนดไว้แต่ละรอบปีกับผลผลิตที่ได้ เช่นปีที่ผ่านมาโรงงานกำหนดไว้จากยอดเงินเกี้ยวและเงินต้นเป็นเงินประมาณ 1 ล้านบาท หากปีไหนผลผลิตอ้อยต่ำกว่า 1 ล้านบาทส่วนที่ขาดจะต้องคิดดอกเบี้ยร้อยละ 5 บาท เพิ่มเป็นยอดเงินกู้
ต้นทุนในการผลิตสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น แต่ผลผลิตได้เท่าเดิม ราคาตกต่ำลง มันก็เลยไม่พอหนี้ ต้นทุนในการผลิตต่อไร่มันก็สูงใช่ไหมมันก็เหลือน้อย เหลือกำไรนิดๆหน่อยๆมันไม่พอใช้หนี้อยู่แล้ว มันแค่ดอกมันก็สู้ไม่ไหวแล้วพี่
วันนี้ยายเสายังมีหนี้สินเพิ่มถึง 3,700,000 บาท โดยที่ทางโรงงานยื่นคำขาดว่า หากภายใน 4 ปีนับจากปี 2564 ซึ่งทำสัญญา ถ้าไม่มีเงินไปไถ่ถอนที่ดินแปลงนี้คืนมา ที่ดินทั้ง 56 ไร่จะตกเป็นของเขาทันที
จะทำวิธีการไหนให้เขาหมดเนี่ย
ครับ
แต่ทีนี้เขาไม่ไหวก็ต้องทำชะลอไว้ก่อน
อืม
ถ้ามีเงินสดก็โอนคืนได้เลย
3 ล้าน 8 กว่าเนี่ยนะ
3 ล้าน 8 ครับที่ค้างหนี้โรงงาน
อ่า ก็สามารถเอา
สามารถเอามาคืนได้คืนเอาโอนเงินที่ดินเอาเงิน
อ่า
มากบแล้วก็
ครับ
หลักทรัพย์คืนไป
แม้ตัวแทนโรงงานน้ำตาลจะยืนยันว่าไม่มีเจตนายึดที่ดินของยายเสา เพราะระหว่างนี้เปิดโอกาสให้หาเงินมาไถ่ถอนคืนได้ทุกเมื่อ โดยคิดดอกเบี้ยร้อยละ 8 บาทต่อปีเท่านั้น แต่เมื่อคำนวณค่าเช่าที่ดินกับต้นทุนปลูกอ้อยต่อปีแล้ว ก็แทบเป็นไปไม่ได้ที่ยายเสากับลูกๆจะเอากำไรมาไถ่ถอนที่ดินกลับคืนมาเป็นของตัวเองอีกครั้ง
ทางพ่อแกไม่เชื่อพวกเรื่องกองทุนพวกอะไรนี้
การไปปักหลักเรียกร้องความช่วยเหลือจากรัฐบาล จึงเป็นหนทางเดียวที่พวกเขาคิดว่าดีกว่าปล่อยไปตามยถากรรม